สวัสดีครับผมพี่น้องสุผู้สุคน นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมครับผม มาแล้วครับ เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์ นาคราชสายมงคล เอาสมเด็จหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นสมเด็จที่สร้างในปี พ.ศ. 2537 เป็นพระสมเด็จที่สวยงามอีกรุ่นของหลวงพ่อครับ เป็นพระสมเด็จที่น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา ถือว่าเป็นพระที่สวยงามครับ นี่สวยงาม ผมเพิ่งได้มา เพิ่งได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ พระสมเด็จหลวงพ่อคูณ สวยๆ ครับ น่าเก็บน่าสะสมครับ พระสมเด็จหลวงพ่อคูณในปีลึกๆ ครับ ปี 36 ปี 37 น่าเก็บครับ ส่วนปี 36 ผมก็เคยเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแล้วเนาะครับเนาะ ลาภผลคูณทวี เสาห้า ลาภผลคูณทวี นี่ครับ นี่คือเสาห้า ลาภผลคูณทวี ผมก็ได้มาคู่กันนี่แหละครับ ได้มาคู่กัน ส่วนพระองค์นี้เป็นพระเนื้อผง พระสมเด็จเนื้อผง นี่ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม เอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณ เบิ่งง่ายครับ เบิ่งง่าย หลวงพ่อคูณในปี พ.ศ. 2537 น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเด้อครับ ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมไว้ครับ พระวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่น เพิ่นก็ได้เมตตาจิตสร้างไว้หลายแห่งครับ หลายวัดหลายสถานที่ครับ ไปพบเจออยู่เรื่อยๆ ก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเนาะ นี่คือสมเด็จในปี พ.ศ. 2537 ถือว่าสวยน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชา ไผมีก็เก็บไว้เด้อครับ หลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่น อยู่ที่เราศรัทธาครับ ภาวนาถึงหลวงพ่อ รำลึกถึงหลวงพ่อ หลวงพ่อเพิ่นสร้างวัตถุมงคลมากะมีแต่สิ่งดีๆ เด้อครับ พี่น้อง กะศรัทธาในหลวงพ่อก็อาราธนาขึ้นคอแขวนได้ครับ รำลึกถึงหลวงพ่อก็ขอในสิ่งต่างๆ สมปรารถนาเนาะครับเนาะ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด พระเกจิอาจารย์สายอีสานใต้ ใต้บ่วะ สายอีสานเฮาเนาะครับเนาะ สวยๆ ครับ เป็นพระที่สวยงามมาก ผมได้มาหนึ่งองค์ สร้างในปี พ.ศ. 2537 ถือว่าเป็นพระที่สวยครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา เดี๋ยวผมก็สิไปหาอัดกรอบไว้ครับ ถ้าไม่มีคนเช่าต่อก็จะอัดกรอบไว้ เก็บไว้ครับ อัดกรอบสแตนเลสธรรมดานี่แหละครับ เหมือนองค์นี้นี่ สวยงามเนาะครับเนาะ สวยครับ สวย สวย น่าเก็บเนาะครับเนาะ ลักษณะของเหรียญของพระองค์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างหนา หนา หนาพอสมควรครับ หนาพอสมควร สิหนากว่าสมเด็จวัดระฆังเนาะครับเนาะ สมเด็จวัดระฆังจะบางๆ จะบางๆ แต่สมเด็จหลวงพ่อคูณก็ออกสีหนาหน่อยๆครับ ก็เป็นพระที่น่าเก็บ น่าบูชา ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมไว้เด้อครับ หลวงพ่อคูณก็เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้กับผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิได้พระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ เป็นพระเกจิรุ่นไหน เป็นพระหลวงพ่อองค์ไหนก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ คอยติดตาม คอยเบิ่งครับ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ให้ผมนำเด้อครับ ติดตามผมนำครับผม ช่องเล็กๆน้อยๆ มีวัตถุมงคลมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ขึ้นชื่อว่าสายมงคลก็สิมีแต่พวกพระพวกหยังนี่แหละครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้ไปละครับผม ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนำเด้อครับ ทางนาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ